สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับเจอผมเคโต้ผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ ทดสอบ โหมด F และโหมด L นะครับ ว่าจะมีอัตราเร่งแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ โดยผมจะวิ่งทดสอบโหมด F แล้วก็โหมด L นะฮะ เส้นทางนี้มันไม่ใช่เส้นทางหลักนะครับ เป็นเส้นทางเฉพาะคือมันเป็นทางตันนั่นแหละ มันไปต่อไม่ได้เส้นเนี้ย คนก็เลยไม่ค่อยขับผ่านมากเท่าไหร่ ผมจะปรับมาที่ โหมด L ก่อน แล้วก็ปิด traction นะครับ โหมด L ปิด traction เรามาดูว่าอัตราเร่งจะได้เท่าไหร่มา โดยผมจะออกแบบธรรมดานะครับ ออกแบบธรรมดาแบบเร่งธรรมดาเลย 6 เกียร์พอ ผ่านไปแล้วนะครับโหมด L ทีนี้เราก็มาลองโหมด F กันบ้าง F ปิด traction เหมือนเดิมนะครับ รถไปแล้ว ไม่มีรถละ
โอ้โฮ แตกต่างกันตั้ง 8 วินาทีเลยนะครับ โดยปกติผมก็ไม่เคยใช้เลยนะครับโหมด L เนี่ย
โหมด F นะครับ แค่โหมด F เกียร์ 5 ก็แตะ 150 แล้วครับ แล้วอัตราเร่งต่างกันมาก อัตราเร่งขึ้นเร็วกว่าโหมด L ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ถึงแบบขั้นรู้สึกได้เลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง Bigbike Story นะครับ สวัสดีครับ